ซิลิคอนชีทไม่เจอ นี่คือการไล่ความชื้นไอ้เจ้าแผ่นเนี้ยมันก็จะ ความชื้นไล่ความชื้นออกไปนะครับขั้นตอนการทำทำให้ดูตรงนี้ แล้วเนี่ย ผมจะมีอย่างตัวนี้ เป็นปริ้นจาก inkjet นะครับ inkjet ธรรมดานะครับตัวนี้คือกระดาษลอกลายนะครับ ผมก็จะลอกฟิล์มมันออกเอาฟิล์มวางเข้าไปอย่างนี้ นะครับเอาฟิล์มวางเข้าไป10 วินาที นี่ครับ แค่10 วินาทีมันจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย แต่เมื่อกี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าผ้ามันจะติดไหมเพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นแผ่นซิลิคอนชีทแต่น่าจะไม่ติด นะ คือจริงๆไม่ต้องใช้ผ้านะ <laughs> แต่ผมหาซิลิคอนชีทไม่เจอแล้วนี่นะฮะละลายไปแล้วเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะคือเวลาพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะครับผมจะยืดเลยนะ ฉีก นะครับ ดึงยังไงก็แล้วแต่โอ้ยขอโทษ ไม่มีหลุดไม่มีลอกนะมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วส่วนมันมีรอยยับยับอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมทับให้มันโดนความร้อนอีกทีมันก็จะกลับสู่สภาวะปกตินะครับเนี่ยผมดึงได้เลยไม่มีหลุดไม่มีลอกอีกแล้วคือพี่จะพิมพ์กระเป๋าพิมพ์อะไรไปแล้วเนี่ยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ผมเอาใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆไม่ต้องใช้ผ้านะในงานจริงไม่ต้องใช้มันจะมีแผ่นเราเรียกว่าแผ่นเทฟลอนชีตนะครับเป็นซิลิคอนชีตมันต้องเอามาใช้แต่ลืมเอามาเลยเอาผ้ามาบังไว้ก่อน ทับแค่นี้คือให้ความร้อนมันอีกทีหนึ่งมันจะคืนตัวสู่สภาวะเดิม นี่นะครับมันจะกลับสู่สภาวะปกติรอยยับอะไรมันจะหายไปนะครับ เฮ้ยร้อนนะครับร้อนร้อนร้อน ผมบอกพี่ไม่ทันเพราะมันต้อง140 องศา มันร้อนมาก
ร้อนกี่ มากเลยนะ
ร้อนมากร้อนมากคือยิ่งเดี๋ยวผมพิมพ์ภาพตัวนี้ให้ดูนะอุณหภูมิเราจะปรับขึ้นไปที่180 องศา นะครับ แป๊บนึงนะ เอาทิชชู่มาเช็ดเหงื่อเลยครับมันร้อน นี่นะ ผ้านะครับทุกเนื้อทุกสีคอตตอน100เบอร์20เบอร์32 TC TK CVC ที่พิมพ์ได้หมดเลย ทุกชนิด นะนี่คือสมมติพี่ซื้อรองเท้ามาจากตลาดนัดซื้อกระเป๋าหนังเดี๋ยววันโอ้โหขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากเดี๋ยววันที่พี่ไปเรียนวันที่4เนี่ยนะผมจะแจกกระเป๋า แล้วพี่พิมพ์เองเป็นกระเป๋าหนังเลยนะฮะเป็นกระเป๋าหนังอย่างเงี้ยพิมพ์เสร็จสวยกิ๊บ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 เลย เดี๋ยวจะทำรูปวาเลนไทน์ไว้ให้เพราะมันใกล้วาเลนไทน์พี่เอาไปขายวาเลนไทน์เลย <laughs> เรามี template วาเลนไทน์ template ตรุษจีนนะครับเดี๋ยวพิมพ์ใส่กระเป๋าหนัง